วันนี้จะพาไปดูความเดือดร้อนของแม่ค้าร้านขายราดหน้านะครับ ทั้งนี้ก็เกิดจากผลพวงหมูแพงไข่ไก่แพง ทำให้ร้านขายราดหน้าเมืองขอนแก่นจำเป็นต้องมีการปรับขึ้นราคาครับ จากการตระเวนดูที่ร้านขายราดหน้ามีชื่อแห่งหนึ่งในเมืองขอนแก่น อยู่แถวๆข้างวัดศรีนวลในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ผมได้สอบถามคุณสมปองเชื้อมอนก็บอกว่าทางร้านจำเป็นต้องปรับขึ้นราคาอย่างละ 5-10 บาท ทั้งนี้วัตถุดิบต่างๆในตลาดก็ได้ขยับขึ้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไข่ไก่ ล่าสุดก๊าซก็ปรับขึ้นอีกกิโลกรัมละ 1 บาท ซึ่งที่ร้านใช้ก๊าซขนาด 15 กิโลกรัม และว่าที่ขึ้นราคาลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าขาประจำก็เข้าใจถึงความจำเป็นที่ต้องมีการปรับขึ้น
เขาก็เข้าใจอะว่าของมันแพง ก็คือหนึ่งละลูกค้าต้องเดินตลาดแล้วเขาก็รู้ว่าของมันแพงจริงเราไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมาขึ้นราคา มันก็ทั้งหมดน่ะก็รู้กันอยู่ว่าของมันแพง
ซึ่งในช่วงที่สถานการณ์โควิด แพร่ระบาดนะครับทางร้านยังได้นำเอาฉากกั้นชนิดใสที่จ้างช่างทำขึ้นแบบง่ายๆยกไปมาสะดวกมาติดตั้งไว้ตามโต๊ะอีกด้วยเพื่อรักษาระยะห่างให้กับลูกค้าได้เกิดความมั่นใจหากมาสองคนก็รับประทานไปยังสามารถมองเห็นหน้ากันพูดคุยกันได้สนิทใจลดความเสี่ยงก็สบายใจทั้งเจ้าของร้านและลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการครับ
มี แผงกั้นใสด้วย